เปิดโพสต์ล่าสุดแม่ชมพู่อารยา ไอจีแทบแตก คอมเมนต์สนั่นสองทางค่ะ โดยวันที่ 30 มกราคม 2566 ค่ะ ชมพู่อารยาได้โพสต์คลิปจากปารีสค่ะ หลังจากบินลัดฟ้าไปกรุงปารีสเพื่อชมกูตูแฟชั่นวีค เรียกได้ว่าทุกลุคในแต่ละวันของแม่เอาอยู่สุดๆไปเลยค่ะ สมกับเป็นแฟชั่นไอคอนตัวแม่ของเมืองไทย ไม่ว่าจะลุคสวยสะดุด ลุคเซ็กซี่จากแบรนด์ต่างๆท่ามกลางกระแสที่เมืองไทยก็ร้อนระอุเลยค่ะ เพราะว่ามีงานเข้า พุ่งเป้าเมาส์แรงค่ะ โยงกระแสสามีนางเอกมีบ้านเล็ก กับไฮโซน็อตวิสรุตสามีของสาวชมพู่ค่ะ มีการติดแฮชแท็กหนาวแสงนีออนค่ะ ทั้งปมกรณีสงสัยหนุ่มน็อตไปกดไลค์ในไอจีนางเอกสาวรุ่นใหม่แทนธนัชชา ในอินสตาแกรมแทบทุกรูปเลยค่ะ ซึ่งงานนี้ก็ต้องรอเจ้าตัวมาชี้แจงกระแสดราม่านะคะ ที่โยงและถล่มวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ตอนนี้ค่ะ ล่าสุดสาวชมพู่ได้มีการโพสต์คลิปจากปารีสค่ะ ขณะที่ไปแฟชั่นวีคสุดคลาสสิกตามฉบับสาวชาแนลขณะที่ชมแฟชั่นโชว์ของชาแนลนะคะ Spring Summer ปี 2023 ค่ะ และแต่งตัวมาใน Total Look ของ Chanel ด้วยนะคะ ตั้งแต่กิ๊บติดผม เป็นดอกคาเมเลียอันเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์ค่ะ สูทและกระโปรงยาวรวมไปถึงรองเท้าและถุงเท้ากระเป๋าค่ะ ก็ยังมาในลุคผมสุดคลาสสิก เสมือนว่าได้แรงบันดาลใจจากทรงผมของกุลสตรี ในศตวรรษที่ 18 อีกด้วยนะคะ ปรากฏว่าก็มีแฟนคลับค่ะเข้ามาคอมเมนต์แห่ชมความสวยงามและคอมเมนต์ถึงดราม่าที่เมืองไทยด้วยค่ะอาทิบอกว่านางพญาก็คือนางพญาค่ะ สู้แม่ไม่ได้หรอก ฉันรักที่แม่ไม่สนใจดราม่าใดๆ แม่สวยและดูแพงมาก แม่สายสตรอง ตัวแม่จะแคร์เพื่อเป็นต้นค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้สาวชมก็ได้โพสต์ภาพนะคะเป็นลุคของชาแนลค่ะ งานดังกล่าวก็มีคอมเมนต์จาก2ทางนะคะจนไอจีแทบแตกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแห่ให้กำลังใจและแห่ถ่ายถามค่ะว่าไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม อีกทั้งกระแสก็ปรามเลยค่ะว่าจะมาให้กำลังใจคู่เขาทำไมยังไม่รู้เรื่องของเขาเลย รอฟังข้อเท็จจริงจากเขาก่อนดีกว่าไหมใจเย็นนะสาวบางคนเนี่ยมาคอมเมนต์ให้แม่สู้ๆอะไรก่อน สติจริงเท็จอย่างไรยังไม่รู้ อีกอย่างมันก็เป็นเรื่องของบ้านเขาก็เข้าใจนะว่าเราก็เป็นชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองที่อยากรู้ แต่รอฟังข้อเท็จจริงเขาก่อนไหมล่ะ คิดเผื่อก็เผื่อกันเงียบๆค่ะ ไม่ต้องมาถามอะไรโจ่งแจ้งแบบนี้เสร่อและดูไม่มีมารยาทค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวจากข่าวสดกันด้วยนะคะ